โอ้ยของขวัญวันเกิด
เอาของขวัญวันเกิด โอ้โห
ก็ของขวัญวันเกิดนะครับที่ซื้อให้อ่าน้องมานะครับเป็น
ครับ
พวกอุปกรณ์ gaming นะครับเพราะว่าน้องชอบบ่นบ่อยๆว่าน้องซ้อมซ้อมซ้อมเกมซ้อมทีมน้องชอบแบบอ่า
ครับผม ว้าว
แข่งเกมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเราเลือกที่จะซื้อพวกอุปกรณ์เกมให้น้องเพราะว่าน้องจะได้ใช้ของดีๆก็จะได้แบบ
พี่พร้อมพี่ พี่พร้อม อันเนี้ย มีแล้ว
มีแล้วเห็นปะล่ะ
ไม่ไม่แต่ของผมอ่ะเป็นรุ่นที่แบบไม่ได้ S
ใช่อันนี้อ่ะ
เป็นรุ่นเป็นรุ่นก่อนหน้า
อันนี้ของพี่ตัวท็อปสุด
อ่าโอเค อ่ะอันนี้ อันนี้บ้าง
อันนี้หูฟังไว้เลย
อันเนี้ย
มีแล้ว
ยังไม่มี
อ้าวเหรอโทษทีเฮ้ยเนี่ยไม่อันนี้ของพี่ซื้อมาให้ใช้คู่กันไม่แต่แต่ของผมเป็นสีดำไงของผมเป็นสีดำของน้องเป็นสีขาว
อ๋อโอเค อ๋อ ไม่คือผมผมผมนึกว่าเอาอันที่ใช้แล้วอ่ะเอาเอามาให้
ไม่ก็อันนี้ใช้แล้ว
อะฮะ
อันนี้ใช้แล้ว
อ๋อเห็นข้างหลังมันแกะแล้ว
ใช่แกะใช้แล้ว
ไม่ใช่
<laughs> อันนี้ก็ให้น้องให้เฉยครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับผม
ก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับก็เดี๋ยวให้น้องไปพักแล้วก็สนุกกับอีเวนต์ของน้องต่อนะครับในวันเกิดนะครับก็จะอวยพรให้น้องนะครับขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็ตั้งใจแล้วก็สู้ๆกับทุกอย่างนะครับก็สิ่งที่พี่บอกตลอดนะครับไม่ว่าเราจะอยู่เฮ้ยยังไม่รู้เลยว่าบอกอะไรใจเย็นไม่ก็เราเราก็คุยกันตามแบบนี่แหละ partner แหละเราคุยกันอ่าก็สิ่งที่บอกไปก็นั่นแหละเพื่อความสบายใจของพวกเราทั้งสองคนนะครับก็อยากให้น้องมีความสุขมากๆครับแล้วก็
ครับผม
เอาไว้ปีนี้นะครับงานนะบอกเลยว่า
ยังไง
เหนื่อยแน่เหนื่อยแน่
โอเค
ใช่เพราะว่าอยากให้ทุกคนติดตามนะครับในปีนี้งานของพวกเราสองคนเนี่ยเยอะมากนะครับทั้งๆที่ยังไม่มีใครจ้างนะครับก็พูดไปก่อนนะครับก็อยาก
ครับผม
อยากให้ติดตามกันนะครับขอบคุณอ่าแฟนคลับที่น่ารักของน้องมาร์คด้วยนะครับที่มาในวันนี้นะครับขอบคุณจริงๆนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องมาร์คด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับผม
ครับส่วนตัวผมนั้นนะครับก็จะต้องไปฟิตเนสกับพี่อั๋นนะครับเดี๋ยว <laughs> หัวเราะดังเหรอลาเล่นเดี๋ยว
ไว้เจอกัน
ใช่ไว้เจอกันอะไรอะไร
กอดกอดเขาบอกให้กอดค่ะ ถึงคิวฉันยังอ่ะฉันอยากคุยด้วยอ่ะถึงคิวฉันยัง
อ่ะ
พูดจนเหมือนแบบอ่ะเมื่อกี้นะเมื่อกี้นะทุกคนภาพในภาพที่ทุกคนถ่ายเข้าไปนะลงทวิตเตอร์แล้วแปะคำว่าอากาศที่พี่ที่เล่นกีตาร์แล้วก็แปะคำว่าอากาศตรงอีเจ้ที่อยู่ตรงนี้ให้ด้วย ที่เหลือสองคนก็คือยังไงงงมาก
อ่า
เธอ
อ๋อ
อ่ะถึงคิวฉันแล้วฉันขอถามเธออนุญาตเหยียบ
อ่ะครับผม
โอเค
ตัวขึ้นมาเดี๋ยวตรงนี้ด้านหลังเดี๋ยวเขาจัดเวทีกันสักนิดเราพูดคุยกันสักนิดนึงดีไหมคุณพร้อม
ครับผม
อ่าได้สิ
คุณคุณรู้เปล่าว่าการที่ให้ของคู่กันอ่ะ มันไม่ใช่เพื่อนค่ะ การ ทำไงทุกคน การใช้ของคู่กันน่ะ ใส่เสื้อผ้าเหมือนกัน ใส่รองเท้าเหมือนกัน อันนี้มันมากกว่าเสื้อผ้ารองเท้ามันคือหูฟังค่ะ มันอยู่ใกล้ใกล้หน้าค่ะ ใกล้สมอง
ไม่
ค่ะ
ผมพวกผมสองคน
ไปเรื่อยปะอะไร
พวกผมสองคนรักในดนตรีไงก็เลยซื้อหูฟังให้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า
ใช่
ฮะ ยังไงยังไง เออถามว่ารักกัน
ขอเมื่อกี้
ถามว่ารัก
เมื่อกี้ฟัง
เออ รักกันได้แค่นี้เลยเหมือนกัน
เมื่อกี้ฟังไม่รู้เรื่องขอตัวแทนตำบลหน่อยแล้วกัน
อ่าโอเคไหนใครตะโกนขึ้นมาเมื่อกี้
สักสักคนหนึ่ง อะไรนะครับ
แล้วล่ะอ่ะอ่ะคุณรักดนตรีเหมือนกัน แล้วคุณรักกันไหมคะ
ก็รักนะ ก็เป็น แต่เราไม่บอกเออเราเราไม่บอกว่าเราไม่บอกว่าเป็นแบบความสัมพันธ์ยังไงนะครับแต่ก็
เป็นพี่น้องเออแบบ แบบยังไงเออ
เออ
รักกันอยู่แล้ว
เออเขามีความปรารถนาดีให้กัน
ใช่
เรียกแบบนี้ดีกว่า
ใช่
ใช่ใช่
เนอะ
อ๋อแต่แต่
ก็